ข้างหน้า ข้างหน้าตรง ข้างหน้าเนี่ยมีร้านลาบเป็ดเนี่ยก่อนถึงกมยี่สิบ เรากลับรถตรงระหว่างกมยี่สิบ เออกมสิบเก้ากับกมยี่สิบนะ กลับรถไปทางบ้านบึงถ้าตรงไปเมื่อกี้เนี่ย จะไปอำเภอแกลงแปดสิบกิโล กลับรถนะฮะ กลับเข้าบ้านบึ้ง เดี๋ยวผมจะพาไปโฉบ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวสัวเถาข้าวขาหมูสัวเถาที่ปั๊มพีทีข้างหน้าว่าเดินทางมันยังไง ข้างหลังเราอ่ะถ้ามาจากทางหนองซากกมยี่สิบสามมาเรื่อยๆตรงเนี้ยกมสิบเก้าอ่ามุ่งหน้าไปบ้านบึงนะแต่ว่า เนี่ย ยังไม่ถึงบ้านบึง ยังไม่ถึงบ้านบึงนะ บ้านบึงอ่ะประมาณกมสิบเจ็ดโน่นน่ะแยกแยกเอ่อ บ้านบึงพัฒนาตัวนี้กมสิบเก้าผ่านมาแล้วข้างหน้ากมสิบแปดแต่ว่าเลยกมสิบเก้ามายังมีปั๊มพีทีอยู่ทางซ้ายมือ นี่นะฮะ นั่นนะ ผมจะให้ดู บางคน <laughs> มาไม่ถูกนี่ พีที ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงสัวเถา นี่นะฮะปั๊มพีทีเนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปจะเติมน้ำมันก่อนหรือไม่เติมก็ได้อ่าเขาไม่ว่าอะไร ผมจะให้เห็น นี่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 ตรงนี้เป็นเป็นเอ่อ นี่นะฮะ เห็นไหม ร้านข้าวขาหมูอยู่ตรงนี้ ที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้างๆเอ่อห้องน้ำเนี่ย ร้านนี้อร่อยมากเนี่ยนี่นะข้าวขาหมูสัวเถา โอ้ มาแล้วนะ ตรงนี้ก็มีเอ่อ ก็หาที่จอดรถได้ตาม สะดวกนะฮะตามที่สะดวกนะไม่ใช่ตามอำเภอใจนะตามที่สะดวก เออถ้าไม่มีคนพิการก็อย่าไปจอดตรงคนพิการเขาก็แล้วกัน ให้ตามสะดวกนะตามสะดวกขึ้นมานะว่าตาม ตรงนี้เป็นเอ่อ สถานีชาร์จรถไฟฟ้าของ อี เด็กซ่า หรือ by อี แก หรือว่า อี แก ก็คือ อ่า การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะ อี แก อี แก อี จี เอ ที ย่อมาจาก Electric เอ่ออะไรนะ Electricity ฝ่ายผลิตผลิตก็ generate ไหม เรียกเรียกเรียกแต่ ตัวย่อจนลืมคำเต็ม แต่ A เนี่ยมาจาก Authority T ก็คือ Thailand เห็นนะ จิ๊ก ก็เราเนื้อหมูตุ๋น อ๋อ อีแกตก็คือ Electricity ที่แปลว่าไฟฟ้า Generating ก็คือ generate หรือสร้างขึ้นมาหรือผลิตขึ้นมา Authority คือ องค์กร of Thailand Thailand ก็คงไม่ต้องแปลเนาะ ก็คือ Electricity คือ Generating Authority of Thailand ก็คือการไฟฟ้านะ Electricity การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอีแกต แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะมีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยเออ ตัวนี้กมสิบแปดนะฝั่งตรงข้ามนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นเจงก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเนี่ยตรงกมสิบแปดตรงตรงตัวนี้ทางซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ ร้านทุกลาบก้อยอยู่ฝั่งโน้น โอเค ไปดีกว่า ไปหาข้าวกินตอนเที่ยงเที่ยงกันนะ วันนี้ก็ ตรงกับวันพุธที่เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่า พันสั้นเทคนิคกมสิบแปดแล้วก็ตรงสะพานข้างหน้าเนี่ยถ้า ถ้าขึ้นสะพานก็ข้ามแยกไปก็ตรงไปอีกประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรก็เป็นบ้านเอ่อเป็นเอ่อชลบุรี ตรงนี้อำเภอบ้านค่ายนะถ้าเลี้ยวซ้ายไปสี่แยกอำเภอบ้านค่ายถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัวอำเภอบ้านบึง บ้านบึง นะ ว่าไปตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ <laughs> ดูเนี่ยรถฝั่งโน้นยังมาอยู่เลยฝั่งนี้ติดไฟแดงอยู่เนี่ย น่าจะมีประมาณสักหนึ่งนาทีอะไฟแดงตัวเนี้ยกว่าจะได้หลุดไปอะนะ โอ้นั่นเห็นไหม ฝั่งนู้นยังไม่ปล่อยมาเลย โอ้ว่าแล้วบ้านบึงแยกนี้แยกบ้านบึงพัฒนา เลยไปข้างหน้า ก็จะเป็นร้านลาบหมูเฮาอยู่อยู่ซ้ายมือตรงกมสิบหกอ่าเมื่อกี้ผ่านมาแล้วตรง เอ่อก่อนขึ้นสะพานกมสิบเจ็ด ตรงนี้มันอยู่ระหว่างกมสิบหกกับกมสิบเจ็ด เที่ยงเที่ยงอย่างนี้ก็โอเคเลยหา อะไรกินนะ โอ้ เนี่ยตรงหัวมุมเนี่ยเป็นโลตัสถัดจากโลตัสไปทางโน้น ก็ บิ๊กซี โอ้ย นานเหลือเกินเดี๋ยว เนี่ยฮะเห็นไหมโลตัสอยู่ตรงหัวมุมเนี่ย ทางซ้ายมือเนี่ยก่อนก่อนถึงโลตัสถ้ามาจากชลบุรีน่ะก็เป็นบิ๊กซี นี่ถ้าเลี้ยวเข้าโลตัสก็เลี้ยวเข้าตรงตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าตรงนู้นก็ได้แล้วแต่สะดวกถ้ามาจากทาง โน้น เขตชุมชนหนาแน่น โอ้นี่เหรอ ก๋วยเตี๋ยวหมูบัดบึงในต่ำ มีที่จอดรถด้านหลัง <laughs> เลี้ยวขวาก็ไปศาลเจ้าซากัวยะเลี้ยวซ้ายก็ไปตลาดบาดบึงไปที่ว่าการบาดบึงนั่น แต่ว่าไปสักนิดหนึ่งนะมันจะเป็นอ่าวันเวนะ ข้าวต้มสองบาท แว่นทับเจริญ โอ้ตลาดวิสิตชัยนี่ไงกรุงเทพ บางนาชลบุรี โอ้ตรงนี้เองนี่ตลาดวิสิตชัย ปั๊มปตทเป็นเป็นปั๊มที่อยู่ในใจกลางตัวอำเภอบ้านบึงเลย โอ้โหแสดงว่าเป็นน่าจะเป็นปั๊มเก่าแก่เขาแหละ ตอนนี้ยังเป็น two way อยู่แต่พอถึงตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะบังคับเลี้ยวซ้ายแล้วนะถ้าไปทางนี้เพราะว่า ข้างหน้าเนี่ยตรงไปไม่ได้นะ one way นะฮะ one way เลยนะคุณจะตรงไปไม่ได้ด้วยนะเห็นไหมให้เลี้ยวซ้ายห้ามผ่านนะฮะ เนี่ยทางโน้นมา one way มา เลี้ยวไปตรงนี้เลย หรือไปเลี้ยวขวาข้างหน้าก็ได้ก็เป็นวันเวเหมือนกัน หรือเปล่าเออน่าจะ แต่แต่ว่าไปได้แน่ๆ วันเวนี่เห็นไหมลูก ไม่มีลูกศรสวนทางเลยมีมีแต่ลูกศรชี้ไปข้างหน้า One way ticket one way ticket one way ticket one way ticket อ๋อขี่รถตู้อยู่ตรง แว่นท็อปเจริญตรง ตลาดวิสิตชัยเมื่อกี้นี้ ข้อเนอเสื้อยืดเสื้อกีฬาโอ้นี่เอง เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ วันเวเหมือนกัน ปักจากคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เลี้ยวขวาไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่มันก็ไม่มีป้ายตลาดเนื่องจำนงเอ้า อู้ตลาดใหญ่เหมือนกันนี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูเฮ่งเซ็งกี้ กุ้ยช่ายบ้านบึง สถานีตำรวจภูธรบ้านบึง ที่ว่าการอำเภอบ้านบึงทางซ้ายเนี่ยเป็นศูนย์ราชการเป็นเป็นเป็นเอ่อน่าจะเป็น จุดเก่าแก่ของอำเภอบ้านบึงนี่นะ กรุงเทพกรุงไทยก็อยู่แถวนี้หมดเลยเนี่ย อ่ะตรงนี้วันเวโอเคแต่ก็ต้องดูรถซ้ายด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าวันเวเนี่ยไม่ดูนะ เผลอๆเนี่ยมีแบบมอไซค์ย้อนศรนี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นบ้านบึงเจ้าเก่า วิทูลดำริไม่มีเจ้าใหม่มีแต่เจ้าเก่า ตลาดสดวัดบึงบวรสถิตจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรี นี่เข้าไปตรงนี้ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยว อะไร ชัยเจริญเจริญชัย เอกพันธ์อะไรโอเค กรุณาอย่าจอดนาน ไปร้านนั้นไหม น้องบอแดงเนาะ
ไปไหน
น้องบอแดง
พี่จะไปไหน
ตลาดร้อยปี
เขาไม่เปิดวันธรรมดา
เหรอ
พี่จะไปร้านไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปนานนะ
ไม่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 ได้นานไปกินข้าว ต้องรีบมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวตรงอันเนี้ย โอ้นี่ไงตลาดวิสิตชัย เนี่ยซอยแว่นท็อปเจริญเนี่ยมันมีรถตู้จอดอยู่เนี่ย ปิดร้าน เนี่ย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
ข้าวเหนียวส้มตำ ลอตเตอรี่รับขึ้นรางวัล วงเอสเพชช็อปนะฮะ ไม่เย็นเลยเนาะ มีแตลมออกไหมเนี่ย เปิดกระจก ไม่ไหววะ เออลมจากข้างนอกยังเย็นกว่าอีก ขับเร็วๆก็ลมเย็นเข้าแล้ว รถไฟฟ้าโอ้ไปไปไปเส้นนี้ดีกว่าแต่ไปไม่ไกล ไปเส้นขวามือ
สรุปพี่จะไปไหน
ไม่ไปเส้นขวามือเส้นเส้นที่ไปหนองบอแดงอ่ะแต่ไม่ถึงหนองบอแดงออกไปเนี่ยประมาณกิโลนึงนี่แหละมีร้านหลายร้านอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือผมเห็นอยู่วันนั้น
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านบึงสิบห้าบาทเนี่ย <laughs> เอออันนี้ก็น่ากินเลยเกี๊ยวบางทรายเออ
อ้าว แล้วไม่กินก๋วยเตี๋ยวโรงแรมเหรอ
โอ้ เดี๋ยวค่อยว่างๆ เดี๋ยวแล้วมันไม่มีที่จอดอะมีป่ะ
นี่
รถยนต์นะ
อืม
เฮ้ย จริงเหรอ นี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนแต่ผมไม่กินนะผมเพิ่งกินข้าวไปไม่นาน
ก็ไม่เป็นไร
ก๋วยเตี๋ยวโรงแรมเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย
วัดบึงบวรสถิตเนี่ยนะ
แต่ถ้าไม่กินก็เลยไปเนี่ยร้านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้านไหน
โอ้ยอย่าจอดสี่แยกสิ
โอ้ ร้านบ้านไม้นี่นะ
ครับ
ถ้าเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายไปก็อยู่ทางขวามือเจอเลยนะ รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยค่อยค่อยมากิน โรงแรมชัยเจริญนะ วิทูลดำริเปล่า ถนนที่เลี้ยวขวานี่ ถนนราชดรอุทิศ วิทูลดำริเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยรถรถพี่
ไม่ใช่รู้อยู่ เราจะเลี้ยวขวาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยวไม่ได้แล้วเขาต้องเลี้ยวก่อนพี่
ก็ใช่ไงก็หมายถึงว่าก็เลี้ยวตามเขาไง ก็เขาต้องเลี้ยวก่อนนั่นแหละ มันมีแต่รถจะเลี้ยวขวาหมดเลยเนี่ยรถข้างหลังเราก็จะเลี้ยวขวาเนี่ยนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็เลี้ยวไปอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้แยกออมสินนี่เองเมื่อกี้ข้างๆขวาเป็นออมสิน แป๊บเดียว ครัวครูจิ๋ม ไม่ไปไกลหรอกเปลืองน้ำมัน นี่เรามาอยู่แถวนี้แหละเลยไปหน่อยนึง
ไหนว่าคุยกันว่าจะไปร้านพวกนี้ไงแล้วทำไมไปร้านโน้นงง
มันเปลี่ยนใจแล้วมัน อยากอยาก กินก็แบบร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟบ้านบึง นี่แหละเลยแยกข้างหน้าไปแล้วก็ถึงแล้ว
เออ
อ๋อฮะ ยาย่าคาเฟ่ นี่อยู่แถวนี้ เจออยู่อยู่แถวนี้แหละ เจออยู่บนก่อน เออ นี่นี่ เจวาดต้นตำรับลาบขอนแก่น
พี่กินอะไร
กินลาบ อ่ะลงเก็บก่อน
กินลาบ อะไรวะเมื่อกี้บอกก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนั้นก็ได้ งั้นไปก๋วยเตี๋ยวเรือไป อยู่ร้าน
แต่ผมไม่กินนะ
ก็รู้ก็ไม่กินก็ไม่เป็นไรไงก็สั่งอย่างอื่นมากินกินน้ำกินอะไรก็ได้ หมูกระทะเกาหลีเนี่ย เอ้าปิดเหรอ เดี๋ยวเรืออยุธยาโอ้ย ลาลาบขอนแก่นเกมบนอีสานแซ่บคัก เออนี่ก็ได้ ไป